มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์จัดงานสภากาแฟ and Inthanin Market ณ ลานกิจกรรมชั้น 1 อาคารเฉลิมพระเกียรติ ฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ปรีชา ศรีเรืองฤทธิ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร บุคลากรและนักศึกษา ให้การต้อนรับนายชนกมากพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วน หัวหน้าหน่วยงานของรัฐทุกแห่ง พร้อมด้วยหัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ และผู้นำองค์กรภาคเอกชน เข้าร่วมงานเสวนาสภากาแฟ เพื่อพัฒนาสถาบันการศึกษาสู่ชุมชนท้องถิ่นอย่างยั่งยืน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ปรีชา ศรีเรืองฤทธิ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ กล่าวว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ ได้จัดกิจกรรมโครงการสภากาแฟ and Inthanin Market เพื่อการพัฒนาส่งเสริมผลิตภัณฑ์ชุมชนท้องถิ่นอย่างยั่งยืน ทั้งนี้เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้หน่วยงานทุกภาคส่วน ได้พบปะพูดคุย แลกเปลี่ยน ปรึกษาหารือ และประสานงานอย่างไม่เป็นทางการ และกระชับความสัมพันธ์ ก่อให้เกิดประโยชน์ในการทำงานร่วมกัน อีกทั้งยังสามารถสร้างความร่วมมือและความเข้าใจอันดี ระหว่างองค์กรและบุคคลได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยภายในงานมีกิจกรรมการประชาสัมพันธ์ การรับสมัครนักศึกษา ประจำปีการศึกษา 2567 ของสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน และโอกาสนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ชัยยา นรเดชานันท์ คณบดีคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์พร้อมคณะ ร่วมประชาสัมพันธ์การเปิดคณะพยาบาลศาสตร์ และการจัดกิจกรรมแสดงสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนของจังหวัดเพชรบูรณ์ด้วย